เรื่องอีกากับนกพิราบ กาลครั้งหนึ่งนานมาแล้ว ที่ริมสระน้ำใส มีนกพิราบตัวหนึ่ง มันมีชีวิตอย่างเรียบง่ายและสงบสุข ทุกๆวันมันจะบินลงมาจิกน้ำ แล้วบินกลับขึ้นไปพักผ่อนบนกิ่งไม้ อยู่มาวันหนึ่ง มีอีกาตัวหนึ่งบินผ่านมา มันเห็นว่า เจ้านกพิราบดูมีความสุข มีการบินที่นุ่มนวล ท่าทางที่ดูสุขุม กินของง่ายๆ เสร็จแล้วก็พักผ่อน อีกาจึงเกิดความอิจฉา คิดว่านกพิราบคงมีเคล็ดลับบางอย่าง ที่ทำให้ชีวิตของมันดีเช่นนี้ มันจึงลองทำทุกอย่างที่นกพิราบทำ หวังว่าจะมีชีวิตที่สุขสงบแบบเดียวกัน ตั้งแต่วันนั้นมันจึงเปลี่ยนตัวเอง มันบินไปจิกน้ำตรงที่นกพิราบเคยมา แต่ว่าน้ำในสนามไม่อร่อยเลย มันยังพยายามเดินแบบนกพิราบนอนพักบนกิ่งไม้เดียวกัน แล้วก็รู้สึกไม่สบายตัว ต่อมาอีกาก็รู้สึกเหนื่อยและสับสน มันพยายามเท่าใด ก็ไม่สามารถเป็นนกพิราบได้ ในที่สุดอีกาก็ยอมรับความจริง แล้วมันก็หยุดเป็นคนอื่น แล้วหันไปใช้ชีวิตในแบบของมันเอง นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่า การพยายามเรียนแบบผู้อื่น อาจทำให้เราลืมคุณค่าในแบบของตัวเอง และจงภูมิใจในแบบที่เราเป็น